นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จานนี้เหมือนฟรีเลยค่ะ เสียแค่ค่าเครื่องปรุงอย่างเดียว ว้าว เดี๋ยวมากินกันนะลูกนะ แล้วก็ผักบุ้งไฟแดงค่ะ ในสวนเราก็ยังมีผักบุ้งอยู่นะคะ อันนี้ไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะแว่นกินไม่เผ็ด โอเค อ้าว ผักบุ้งไฟแดง นี่มีมะเขือ นี่ค่ะมะเขือเทศในสวน อันนี้เป็นลูกใหญ่ค่ะ ให้พ่อแว่นกินแช่เย็นแล้ว อันนี้เป็นปลาค่ะ อันนี้ปลาย่าง ปลาย่างของโนอา ปลาย่างของโนอา เดี๋ยวแม่แหม่มมีแกงอ่อมอีกค่ะ แกงอ่อม เร็วโนอามากินข้าวกันเลยลูก นี่ค่ะ แกงอ่อมมาแล้ว แกงอ่อม ว้าว โอ้ยอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย มาจ้ะเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อาหารของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะนะ มีปลาย่าง แกงอ่อมนะคะ ผัดหอยตลับ ผัดผักบุ้งไฟแดง โอเค เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ เทใส่แก้วนะ มันเห็นโลโก้ไม่ได้
冷たいよ。これのことかな。パパこれ。違う。じゃあ次何や。
โนอาอ่ะอันนี้ถือไปให้พ่อหน่อย อ่ะอันนั้นเดี๋ยวแม่ทำให้
パパご飯。これパパのご飯だよ。
โนอาของโนอา
พ่อนั่งอะไรเนี่ย
พ่อนั่งที่เดิมของพ่อแหละ อ่ะโนอาอยากกินน้ำอันนี้เหรอลูก
これノアちゃんの皿だけどね。
เออ เอาตะเกียบกับอันนี้มากินก่อนเลย แล้วแม่ทำน้ำให้ จะได้กิน
いただきます。
いただきます。
それはね、ノアちゃん、おもちゃショーンと行った時買ったんだよ。ベビーノアちゃんの着たに。うん。
なんでみんなの名前がスプーンについてんの？
ノアちゃんの名前があったから買ったの。はい、お魚さんどうぞ。
なんでノアの名前があったんだろう。
กิน パプな。
อืมกินเลยกินเลยกินเลย แล้วอันนี้ก็เอาไว้ใส่
まさか
ไว้ใส่
うん。
コカロクとかノアだか。
ไว้ใส่เปลือกหอย
うん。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 
นี่ค่ะเพราะแม่ซื้อเมนไตโกะมาไข่ปลา
うん。
โอเคเดี๋ยวแม่
うん。
กินน้ำ
これドラえもんだね。
うん。これ何や。
ฮะ
ชิมก่อน อืม อร่อยนะหอมอ่ะ
อะไรอ่ะ
แกงอ่ะ
อืม
แกงอันนี้เผ็ดโอ้โห辛い
ไม่เผ็ดหรอ
大丈夫？
うん。はい、どうぞ。食べる？
食べない。
うん。食べないの？
うん。
おいしい。食べてみて、食べて、これあげるから。じゃあこれ食べて。いい？
やだ。
これ食べる？マイキー、ほら、食べてほら、美味しいから、ほら。
เผ็ด
ペドロ？
อืม
うんうん。
มากินเผ็ดไม่ได้เหรอลูก
うん、おいしい。
うん。けど、ほこりだったっけ。
หกเหรอลูก
うん。
ระวังสิลูกเวลาถือจะวางต้องระวังสิคะ
ใส่เยอะเกินไป
ไม่ใช่เยอะเกินไปค่ะ
うん。
จับต้องระวังตาต้องดู
うん。
เวลาวางอย่างเงี้ยลูก ไม่ใช่ใส่เยอะเกินไปลูก
そうかな。
どうしようってしない。
もうちょっと食べていい？
เวลาจับแก้วต้องจับดีๆ แก้วมันใหญ่เกินไปไง
うん。美味しいね、お魚さん。
เดี๋ยว
うん、こういう。
ใส่แก้วนี้มันเล็กอ่ะ จับง่ายขึ้นยัง
ทำง่ายขึ้นแล้วอะ
มีซื้อไปเยอะต้องใส่กัน โอ้ยใหญ่นั่นเนี่ย
โอเค มากินข้าวกัน
อืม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 
โหเนี่ยเมนูนี้นะฟรีพ่อเพราะว่าหอยอ่ะพี่นาเขาเอามาให้ฟรีไง
そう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 。
ผักบุ้งก็ฟรี
かわいいよね。
นี่ค่ะ ก็เมนูเนี้ยซื้อแค่ไก่เองไก่
うん。うん、อร่อยอ่ะ
อร่อยดิ
อืม
แม่ใส่โหระพาเยอะไงพ่อ
อืม
โหระพาเยอะ เมนูนี้นะ เราซื้อแค่เนื้ออกไก่1อกนะคะ แล้วก็ปลาเนี่ยก็ซื้อแบบถูกเพราะว่าเราเสียภาษีเราจ่ายตังค์เพิ่มนิดหน่อยนะคะ
อืม
ผักบุ้งฟรีนะคะ หอยฟรีผัดจานนี้ก็ฟรี โอ้โห มื้อนี้ <laughs> ไม่น่าจะเกิน100บาทค่ะ มื้อนี้นะถูกมากๆเลย แต่ว่าได้กินอาหารที่อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
อืม
ตะกะปา
เนี่ยอืม
โอ้ยผักบุ้งยังมีอีกเยอะมากแม่ก็เลยตัด วันนี้ฝนจะตกใช่ไหมคะ แม่แหม่มก็เลย
อืม
ผักบุ้งมันยาวสูงมาจะเท่าบ่าแล้วอะค่ะ กินไม่ทันก็เลยตัดสั้น ตัดสั้นก่อนให้มันแตกใหม่ แล้วก็เดี๋ยวพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำเดี๋ยวก็ทำนี้แตกใหม่ กินได้อีก <laughs> ปีนี้เรากินผักบุ้งจนเบื่อเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมาทำหมูกระทะดีกว่าผักบุ้งอ่ะ
อืม
แม่จ๋า
จ๋า
แม่ทำชีเพิ่มดูให้หน่อยอ่ะ
หืม
チーズフォンデュ
<laughs> โนอาจะให้แม่ทำชีสฟองดู
覚えてるのなちゃん。
แล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีสเต็ก
โอ้โหที่ชอบอย่างเดียว
แล้วก็ขอ
のあちゃん、
โค้ก
パパが作ってあげる。ピーマン炒め。
ปีใหม่ถ้าแม่ทำไม่ได้
え
あとはシチュー。
พ่อแว่นบอกว่า เดี๋ยวพ่อแว่นผัดอะไรนะพริกหวานให้ <laughs> โนอาไม่กิน
あとシチューだよ。
うん。
โนอาบอกว่าเขาอยากกินชีสฟองดูเขาอยากกินสเต็ก พาไปกินร้านนั้นง่ายกว่ามั้งอร่อยด้วย
うんうんうん。だったけどは
うん。
แม่
ไปกินร้านนั้นเถอะที่พ่อเคยพาไปกินนะอันนั้นอร่อยแล้ว
うん。
やだ、ママのがいい。
โนอาจะให้แม่ทำ
กินไหม明太子。
うん。
เดี๋ยวกินนี่ก่อน อือหือไง
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อยเนาะ
うん。
อืมジャンボはね、
พ่อ
いただきますね。
อร่อยกว่าหอยลายอีก
うん。
ใช่ไหมเนื้อมันอวบกว่าค่ะ
ハマグリいるเปล่าเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
นะ
ฮามาคุริ
อื
แม่แหม่มชอบที่มันมีโหระพาเยอะๆอ่ะอร่อย
อืม พวกเธอพวกเราไปเยอะๆ
อืม
อืมแบบนี้ก็เรียนเนาะ
ฝนกำลังตกปล่อยๆค่ะ
อืม
โอ้ยอร่อย
อืมเข้ากัน
อ่ะโน่ะได้ตักปลากินบ้างยังลูก
今食べるの。
อือหือ
どう食べればいい？骨気をつけて食べるんだよ。
อืม
うん、ついてるから気をつけてね。
มื้อนี้ถ้าที่เรากินกันคิดเงินน่าจะสักประมาณ50 บาทเองค่ะ
あ、明太子弁当かな。
อร่อย
ไม่รวมแมงไตโกะของพ่อสิเพราะว่าไม่มีแมงไตโกะแม่ก็กินได้อยู่แล้วแม่กินแค่เนี้ย
あ、そうやの。
แม่แต่น้ำตาจะไหลอ่ะ
อืมเหรอ
明太子ก็เท่าไหร่นี่ซื้อมา600มันจะ700บาทหรอมั้ง
อะไรแมง700 บาทอะไร
อืม
แมงไตโกะเท่าไหร่
อ่ะ 70บาท
70 บาท
อืมอืมอืม多分ね。
โอ้ยเดี๋ยวแม่ก็เอาข้าวบ้าง
あ、あれほら、うん。
ไม่ไม่ไม่ แม่แหม่มชอบไอ้นี่ไง ทำกับข้าวเสร็จแล้วลืมหุงข้าวอะไรเงี้ยก็เลยทำแช่ฟิตไว้
อืม
เผื่อวันไหนลืม เผื่อวันไหนลืมหุงข้าวจะได้มีข้าวไง
อืม
ชอบลืม
มาจากทะเล ต้องเข้าหา
生さ
ของทะเลเหมือนกัน
はい。
うんうん。
これお魚さんもมาจากทะเลでมาจาก
パパ、
うん。
お魚さんといえば水を食べるんだね。
水は食べないよ。
え、
うんうん。
食べるけど。
水の中にいるプランクトンを食べるんだよ、小さな魚さん。
そうだね。大きいお魚さん、水。きめや。
それは金目鯛だと思うよ。
กินแม่ต้องอร่อยสิ
でもお魚食べれるって。だけどね。
うん。
อืม อืม
うん、おいしい。
多分骨はあるから。
อืม
うん。
ผักเยอะ
見ないで。
โนอาไม่แอบให้พี่จิลูกไม่เอาค่ะ
食べてごらん。
だってジローがかわいそうなんだから。
เดี๋ยวแม่ให้อาหารพี่จิเองลูก
ダメだって味がついてるの食べるとワンワンはね、死んじゃうんだよ。
とは知らないのに。
そう。
ให้อาหารที่มีรสชาติกับพี่จิไม่ได้ลูก
ダメ。
え、ぶどうもダメ？
ダメ、ぶどう食べたら死んじゃうよ、犬は。
でも昨日、
ぶどうもチョコレートもダメ。
チーズは？
チーズもダメ、味がついてるの。
หมากินช็อกโกแลตกินองุ่นกินอาหารรสจัดไม่ได้ลูกเดี๋ยวตายไว
ノアちゃん一度よく見てごらん。一度汗かかないでしょ。そう、汗をかけないの、ワンワンは。
ふわふわだから？
うん、涙腺じゃなくてあれがないの、汗腺が。汗が出てくるのがないの、毛穴が。
อร่อย
本当にない。
<laughs> น้ำหนักลดยากว่าพ่อบอกน้ำหนักลดยากลูก
แม่จ๋า
今コロナだから。
โอ้กินกันหมดเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่ก็เก็บผักบุ้งกินอีกหน่อยก็หมดแล้ว เกลี้ยงจานพอดีเลย นู่นพี่จิอยู่นู่นพี่จิพี่จิ
おっとっと。
นี่ค่ะ อิ่มอร่อยกันแล้วก็มานอนเปเล่นกันอุ้ยตุ๊ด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 แกว่งเปใหญ่เลยเอาโนอาพี่จิไปไหนแล้ววะ โนอาดูการ์ตูนอะไรเอาพี่จิอยู่นู่นน่ะสุดหล่ออ่ะอยู่ข้างหลังแม่แม่ไม่รู้ โอเคนั้นคลิปนี้จะไปเอากินอะไรปากตุงกันอะ
うん、
โอ้โหกินคุกกี้
เนี่ยデザートเนี่ย
พี่จิพ่อแอบกินขนมดู
ノアケンが。
แม่จ๋าぶどう。
อ๋อนะเอาโนอาระวังพี่จิเดี๋ยวโดนพี่จิ
อร่อยอ่ะอร่อยว่ะ
นะ
อันนั้น <laughs> โอ้โหอิ่มขนาดนั้นเมื่อกี้นี้ทำเป็นบอกว่าอิ่มมากดู
ジャンピングパー。
แล้วก็มานอนกินคุกกี้ค่ะดู โนอา
ジャンピングパ
อย่าแกล้งพี่จิสิดู
ー。
แกล้งพี่จิเดี๋ยวแม่เตะก้นเลย เตะก้นเลยแกล้งพี่จิเหรอ โอเคนั่นคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
น้องอาจ๋าสวัสดีสวยๆค่ะ ดูแกล้งพี่จิ สวั
สวัสดีค่ะ
สดีค่ะไปแล้วค่ะ <laughs> พี่จีน้องแกล้งเหรอน้องแกล้งเหรอ